วันนี้เรามาเข้าสวนเหมือนเดิมค่ะ มาดูไม้ พวกแอคค่ะ แอคเมียค่ะ อันนี้โรเบโต้ค่ะ กับม้าลายเรามาดูกันค่ะ อันนี้ อันนี้ลูกไม้ที่เราเพาะไว้ค่ะ ยังไม่มีเวลา ลงกระถางใหม่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เพาะเมล็ดค่ะ เยอะเลยค่ะ นี่ไม้เพาะเมล็ดเราค่ะ นี่ค่ะรกมากเลยค่ะ อันนี้กุหลาบแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ กุหลาบตั้งช่องเนี่ยค่ะเรามาดูม้าลายค่ะ นี่โรเบโต้ค่ะ ม้าลายต้นนี้ค่ะ สวยนะคะ เนี่ยม้าลายนี่ก็ ลายถี่เนี่ย ชอบต้นนี้ค่ะเดี๋ยวดูออกสีน้ำตาลค่ะ เอ่ย นี่ค่ะ ลายสวยมากเลยค่ะ จะออกสีน้ำตาลนะคะ พอใบจะกว้างนิดนึงค่ะ ลายสวยมากเลยค่ะ ม้าลายก็ชอบนะคะ นะคะดอกเขาก็จะสวยด้วยค่ะนี่ค่ะ ดอกเป็นประมาณนี้หมดค่ะอันนี้หลายเดือนนะคะ เขาจะโชว์ดอกได้หลายเดือนเลยค่ะ ม้าลาย เดี๋ยวไปดูเข้าสวนอีกสวนหนึ่งค่ะ นี่ค่ะอีกสวนหนึ่งของเราค่ะ ช่วงนี้ได้เข้าสวนเลยค่ะ รกมากๆเลยค่ะ สวนเล็กๆเนี่ยค่ะวางกับพื้น ดูมากะลิค่ะ สีจริงแดงสดมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ไฮบริดค่ะ ดูฟอร์มสวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะ ชมพูชมพู นี่ green apple ค่ะเล็กๆ นี่ก็สวยค่ะชอบตัวนี้ นี่ค่ะชมพูอ่อน เนี่ย เสน่ห์ของสับปะรดสีค่ะ ชมได้หลายปีเลยค่ะสี่ห้าปียังได้เลยค่ะบาง บางต้นนะคะ มาดูกุหลาบค่ะกุหลาบ เดี๋ยวไปดูกุหลาบตรงนี้ดีกว่า นี่ก็สวยค่ะดูหญ้าค่ะ นี่ค่ะ ไม่ได้เข้าสวนนานนะคะ ทั้งวันนะ ดูฟอร์มก็สวยค่ะฟอร์มนี้นี่ค่ะ ฟอร์มสวยเลยค่ะ อืม ดูหญ้าค่ะ หญ้าเต็มเลยค่ะนี่สตรอเบอรี่โลนค่ะ สวยแบบนะคะ ความหลากหลายของเขาค่ะ นี่ก็กุหลาบ กุหลาบสวยมากนะคะนี่ กุหลาบ นี่ค่ะโซนเล็กๆของเรา ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ